สำนักข่าวท้องถิ่นของอิหร่านรายงานว่ารัฐบาลอิหร่านจะมีการซ้อมรบครั้งใหญ่เป็นเวลา สาม วัน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพุธ โดยการซ้อมรบดังกล่าวนะคะจะเป็นการจำลองสมรภูมิสู้รบในทะเลทราย ซึ่งทหารอิหร่านจะเข้าโจมตีฐานทัพที่ถูกสมมุติให้มีลักษณะคล้ายกับฐานทัพอากาศของมหาอำนาจนอกภูมิภาคนอกจากนี้ทางกองทัพของอิหร่านยังยืนยันอีกด้วยว่าจะมีการทดลองยิงขีปนาวุธทั้งพิสัยใกล้ พิสัยกลาง และพิสัยไกล จากจุดต่างๆทั่วประเทศ เพื่อเป็นการทดสอบความแม่นยำของระบบขีปนาวุธ และศักยภาพของหัวรบรูปแบบต่างๆ การซ้อมรบดังกล่าวมีขึ้นหลังจากเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามาตรการคว่ำบาตรไม่ซื้อน้ำมันจากอิหร่านของสหภาพยุโรปมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการ หลังจากได้มีการประกาศไปตั้งแต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาทำให้หลายฝ่ายมองว่าการซ้อมรบในครั้งนี้นะคะเป็นไปเพื่อท้าทายนานาชาติ และเป็นการตอกย้ำจุดยืนว่าอิหร่านจะไม่ยินยอมยุติโครงการนิวเคลียร์ในประเทศ ตามแรงกดดันจากสหรัฐและสหภาพยุโรปถึงแม้ว่าการคว่ำบาตรจากนานาชาติจะส่งผลกระทบอย่างหนักต่อรัฐบาลอิหร่าน ซึ่งพึ่งพิงรายได้กว่าร้อยละแปดสิบจากการส่งออกน้ำมันปิโตรเลียมก็ตาม ทั้งนี้ค่ะนายมามูด อามาดิเนจาดประธานาธิบดีอิหร่านยืนยันมาโดยตลอดว่าโครงการพัฒนานิวเคลียร์ในประเทศเป็นไปเพื่อสันติ ในขณะที่ทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ อี เอ รายงานว่ามีการตรวจสอบพบข้อมูลที่ทำให้เชื่อได้ว่าอิหร่านกำลังทำการทดลองผลิตระเบิดนิวเคลียร์ค่ะ